ตัวฉันอยู่ประเทศไทย
ตัวฉันอยู่ประเทศไทย
ชื่อนั้นใช้ชื่อชนลดา
เอ้า ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ฉันนั้นชอบดูละคร ฉันนั้นชอบดูละคร ส่วนน้าออนชอบดูดารา
เอ้า ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั่งอยู่หลังห้อง ตัวฉันนั่งอยู่หลังห้อง ชอบมองจ้องครู Araya
เอ้า ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชื่อปิงปิง ตัวฉันนั้นชื่อปิงปิง ชอบนั่งกินตลอดเวลา
เอ้า ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นเป็นนักเรียน ตัวฉันนั้นเป็นนักเรียนไปแข่งอ่านเขียนได้ที่หนึ่งมา
เอ้า
ส่วนโอนั้นคือผู้ ส่วนโอนั้นคือชื่อผม ส่วนโอนั้นคือชื่อผมชอบนั่งเล่นเกมไปมา
เอ้า
ตัวฉันทศกัณฐ์ตัวฉันทศกัณฐ์ส่วนปันปันเป็นหนุมาน
เอ้า
ลำไยนั้นชอบเล่นเกม ลำไยนั้นชอบเล่นเกม แต่ตัวฉันเองชอบน้ำเต้าปูปลา
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา ตัวผมมีชื่อว่าโอม ตัวผมมีชื่อว่าโอม เพื่อนเรียกว่าโยมหรืออัตมา
ตัวฉันเป็นเด็กนักเรียน ตัวฉันเป็นเด็กนักเรียน มีชื่อว่านัทนิชา
เอ้า
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันชอบภาษาไทย ตัวฉันชอบภาษาไทย ชื่อนันไซชื่อนาริตา
เอ้า
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยส